สวัสดีครับก็เหยื่อช่องซักกี้สกอนเดิมก็เหยื่อเกม Doom สามนะก็มาตอนเลยครับอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ต้องเดินมาทางนี้นะ มีระเบิดเพียบเลยนะนี่ พวกตัวนำมันคานครับ หลบไม่ได้ กี่ตัวเนี่ย อืมมันนี่ครับโผล่มายิงเยอะๆครับกระสุนก็เยอะ กระสุนก็เยอะอยู่แล้วครับ โผล่มายิงเยอะๆเลยนะ กดตรงนี้เนี่ย ไม่โดนนี่ ไม่โดน ไม่โดน ไม่ อุ้ยไม่ตายเลยจอจอ ไม่โดนสักนัดครับ เรามันพลิ้วเกิน เรามันพลิ้วเกินครับ นะตรงนี้ โอ้โหระเบิด โอ้ย ไอ้ตัวนี้เหรอจะทำลายผมอืม รู้สึกว่ามันจะมาเนาะ ไม่ใช่ เลขแปดดิ ตูม อืมกระจุยเลยครับ โอ้ย ตกใจ ทางนี้แน่ครับ นี่ ระเบิดไปครับ มันหลบไม่ได้วะ ระเบิด โดนระเบิดผมตายครับ ยังชนะอยู่นะ ยังเอาอยู่ตอนครับตอนนี้ รู้สึกว่าผีเด็กจะโผล่มาแล้วครับรอบนี้ โคตรเกลียดครับ ผมขอเซฟก่อนนะ เออ ตรงนี้มันน่ารำคาญมากแล้วตอนนี้ ขอเซฟบ่อยหน่อยนะ ทำไง โอ้ย มาครับผีเด็กมาครับ ไม่น่ายิงเลยเว้ย น่าจะเก็บไว้ยิงแล้วนี่ ไม่มีอะไรนะ ได้ชุดเกราะมา เข้าประตูทางนี้ วางอะไร ไม่รู้เป็น ถังอะไร โอ้โดน โดนเฉียดๆก็ไม่เป็นไรเลย โอ้เกือบ มาเยอะครับ กดลิฟต์ก่อนนะ ข้างล่างก็มีผีเด็กอีกแล้วนะ
Warning. Danger level orange. Unsafe toxicity level detected.
มาแล้ว ตัวน่ารำคาญครับ น่าจะได้สู้บอสแล้วนะตอนนี้ จำได้เลยครับ
Warning. Danger level orange. Unsafe toxicity level detected.
นี่ครับ เสียงบอสครับ ขอเซฟก่อน เหมือนเดิม <laughs> ขอเซฟคน นี่ ต้องใช้ปืน อาร์ พี จี นะรอบนี้ครับ มีแค่ยี่สิบนัดครับ มันมีให้เก็บอะไรไหมเนี่ย มีกระสุนนิดนึง นี่ครับ สู่ความว่างๆไกลโพ้นครับ นี่ บอสมาแล้วครับ สามตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวครับ เนี่ยถ้ามีกระสุน อาร์ พี จี ก็เอาอยู่นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสองตัว ลืมไปว่าสองตัว หนูหลบก่อนนะ ไม่โดน โอ้มันยิงเอาไปจีก็ ตายไปครับหนึ่ง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เหลืออีกตัวนะอยู่ไหน ยังไง ไม่โดน อาร์ พี จี เยอะครับ มันจะได้โอ้ มันก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้ครับน่ากลัวจริงๆครับ น่ากลัวของจริงครับตัวเนี้ย โอ้ย ตัวนี้ครับน่ากลัวของจริงครับ ยังไหวนะครับตอนนี้ มีอะไรบ้างเนี่ยอยากได้ศูนย์ อาร์ พี จี เพิ่มมากเลยครับตอนนี้ อ่าได้มาแล้วครับ นะหาของก่อนครับ ค่าบอสหมดก็ เก็บของครับตอนนี้ หมดหรือยังเนี่ย น่าจะพลาดไปเยอะนะกระสุน อาร์ พี จี ที่จริงมันมีมากกว่านี้ เราพลาดตอนระหว่างทางมาเยอะนะครับที่จริงตอนนี้ผมก็คงมี อาร์ พี จี เป็นห้าสิบนัดแล้วครับตอนที่ผ่านมา มีเยอะเนาะมีแค่ ชุดเกราะนะ สองตัวเลย ลงลิฟต์ครับลงลิฟต์
Death will not be your end. Your soul will burn in hell forever.
Warning. Danger level red.
โอ้ยชิป
Lethal toxicity level detected. Air scrubber one, air scrubber
รีบไปรีบรีบรีบ
of three activated. Attention.
เออ
Air filtration system online.
รอดครับรอดแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มาแล้วครับ
Toxicity level.
มันเหมือนจะเป็น มันให้เราปิดไอ้ ไอ้ตัวปล่อยแก๊สพิษนะครับ ไอ้ตัวปล่อยแก๊สพิษเราให้เราปิดเราก็สามตัวนะ ถ้าเราไม่ปิดเราจะตายนะเมื่อกี้ดีนะเราปิดทัน อ่ามาทางเดิมครับ ทางนี้เราไปแล้วเราก็ไปทางนี้เนี่ยครับ อ่าหมดอีกแล้วครับโมโนเรลไปที่โมโนเรลครับ ถึงโมโนเรลแล้วครับ ตอนนี้ตอนเช้าเลยครับ เอา อีมีพลังเหี้ยอะไรเนี่ย พลังเกินเหนือมนุษย์เลยครับ
Rise, rise,
โอ้ยแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด
There is no death for you.
ไอตัวนี้ถึกชิบหายเลย ถึกจริงครับตัวนี้ อย่ามันมาครับ เราจะกันด้วยอะไรดีเนี่ย เราก็ต้องโดนมันโจมตีดีผมขอ ขอนี่เลยแล้วกันครับเพราะว่ามันเร็วมากครับ มายังเนี่ย ไม่มาหรอ โอ้ยของฟรีของฟรี ของฟรีครับของฟรีตรงนี้ก็มีของฟรีนะ ลงไปก่อนครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ ไม่เป็นฝั่งนู้น หรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอา นึกว่าจะมีของอะไรครับข้างล่างนี้ ช่างเถอะครับเราขึ้นรถไฟกันดีกว่าได้ พี ดี มา ได้ขึ้นรถไฟแล้วครับคราวนี้ มีคนไหม ไม่มี
Now leaving Environmental Reprocessing Center. Next stop, Site two.
ไปที่ไซต์สอง
What are you doing?
เอาคนเหรอ
I was waiting here on the train for my partner. He went to investigate what was going on, but he never came back. And now I don't I don't know where he is. I don't know what the hell's going on. But I bet it has to do with those artifacts we were digging up at Site two.
ฉันไม่รู้ว่าที่นี่ เกิดอะไรขึ้น
I bet they're somehow connected with those things in the Delta Complex.
<laughs> อยากกระฮับไลท์สองเลยครับ
Remember, safety first.
มีรถไฟนั่ง รถไฟแบบนี้
Please do not exit the vehicle without wearing proper environmental protection.
โอ้ย ดาวอังคารเหรอเนี่ย
In the event of an emergency stop,
ฉากก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Marsec will be dispatched immediately for your safety. Have a nice day. Now entering Site two. Warning, airlock malfunction. Please contact engineering to facilitate repairs. Thank you, and have a nice day.
ข้างล่าง ผมจำได้ว่ามีกระสุน อาร์ พี จี นะข้างล่างนะ ใช่ไหม จำผิดอีกแล้ว ไม่อย่างนี้เหรอ มีแค่กระสุนธรรมดาอย่างนี้ น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งครับ ช่างมัน โอ้ย อยากได้ อาร์ พี จี มากครับตอนนี้ สู้บอสสบายนะ อาร์ พี จี งั้นก็ สิบสาม นาทีแล้วครับ ก็ ขอตัด part เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ ก็ สวัสดีครับ